Subscribe.
ถือตื้อตื้อโอเคเราขึ้นมาตรงนี้เราก็จะมาหยิบโอ้เกาะเพชรนะครับผม ถือว่าเริ่มต้นได้ดีเลย โอเคครับ อุ๊ย <laughs> No way No way Oh my god อืมโหมดกลางคืนอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเป็น overpower เนี่ย โอเค เพชรบนทองสามลูกน่าจะพอไหวนะครับ ไม่มีขอบเพชรเว้ย No เราต้องระวังนิดหนึ่งครับพอถือแอปเปิลทองแล้วแบบ เห็นไหมครับมันจะวางบล็อกลำบากนิดนึง โอเค ดูดีๆด้วยนะครับผมระหว่างฟาร์มของอยู่ได้ไม่โดน เล่นหลัง อุ้ย มีอะไรไว้ปาได้ไหม ธนู นี่ ได้ไหม yes กล่องอยู่ตรงไหนตรงนี้โอเค ใหญ่แมงมุมครับ ออกมา มีในเท่าไหร่นี่ อืม เอามาครับ ไม่มีขอเพชรนะครับแต่ว่ามีแค่หมวก เดี๋ยวให้ได้ขอเพชรก่อนแล้วกันแล้วค่อยใช้นะครับ อืม เอ้ย ตรงกลางมีใครไหมนะมองไม่เห็นเลย น่าจะมีคนอยู่มั่งนะ มีคนมาทิ้งอะไรไว้เนี่ย ไม่มีเกาะเพชรหล่นอยู่สักเกาะเลย สักชิ้น ตืดตืด อืม เฮ้ยเจ้าคนนี่ ยิงเข้าไป นะครับกินแก๊ปดักก่อน วางไปปึ้งแล้วก็โอ้ ไม่ work โอ้ my god ปิดก่อน ดีนะปิดด้วยไม้ถ้าปิดด้วยหินนี่งานงอกแน่นอน สวัสดีครับนี่นี่นี่ Yes โอเค ดูซิด้านบนมีอะไรน่าจะครบนะสวยจริงสวยงาม อู้อู้อู้เดี๋ยว มีคนมามีคนมามีคนมา นี่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ อะไร หืม ไปครับ สวัสดีน้อง ไปแล้วก่อนนะ น้องเซเฟอร์ มีคนอยู่ด้านขวาเขาจะมาหารถหรือเปล่า ลงไปก่อนเลยกัน สวัสดีครับ เอาไปกินดอกนะครับนี่ ปาบปาบอ้าวอ้าว ไล่ไหม ร้อยไฟดับก่อน เอาเหรอนี่ ไม่มีแอปเปิลทองไว้เฮ้ยนะครับน่าจะยากนิดหนึ่ง ต้องระวังตัวหน่อย ฮีมาเอาไว้ด้วยนะครับ โอเค protection หนึ่งนะครับ ป๊าบไม่โดน อ่า โดนลุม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  อืม ขอโบเยอะมากนะถ้าไปตรงกลางได้แล้วก็เอนชานได้นะโอเค ลองไปดูสิ ว่าผมไปหาผมว่าผมไปหาแอปเปิลทองก่อนดีกว่า เอาไว้ นั่นโอเคยอดเยี่ยมอุ้ยโดนยิงใครยิง อ้าว เฮ้ยแต่กอผมดี ไฟเพกหนึ่ง อืม โอเคอันนั้นน่าจะดี ว้าว กินก่อน ดีไหม นั่นไงโดนลุมครับ Jesus อุตส่าห์มาดีนะรอบเมื่อกี้รอบเมื่อกี้ก็มาดีมาก นะครับอุ้ยเขาแบบ เออใส่คอเรียบร้อย เป็นเถอะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เขาไปกลางกันหมดแล้วนี่ โอ้เขาเว็บ ไปเก็บบล็อกก่อน ดาบนี่อะไรเนี่ย โอเคโอเคโอเค เย็นไปมุมแล้ว น้ำเอาไว้สำรองเยอะๆเออก็ได้นะครับตีได้ใช่ นี่ ได้ไหม อ๋อ ไม่โดน อืม ได้สวย ไม่ให้มีเวลาได้ครัชอะไรหรอกครับ ก็ยิงเรา ยิงเรา ดื่มยาอีกรอบ นี่ กิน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 ไม่ทาน ผมกะผิดพลาดอีกแล้ว